พาณิชย์ไฟเขียวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 3 ยี่ห้อขึ้นราคา มีผล 25 สิงหาคมนี้ วันที่ 24 สิงหาคม เพจเฟซบุ๊กสรยุทธ สุทัศนะจินดากรรมกรข่าว รายงานว่ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์แถลงอนุมัติให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 3 ยี่ห้อ ได้แก่มาม่าไวไวยำยำ ปรับขึ้นราคาขายปลีกได้อีกซองละ 1 บาทสำหรับซองริกูล่าขนาด 6 บาท มีผลตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมนี้ โดยกำหนดเงื่อนไข หากราคาต้นทุนลดลง จะต้องปรับราคาขายลงตาม และต้องแจ้งข้อมูลรับซื้อวัตถุดิบมายังกรมการค้าภายในให้ตรวจสอบ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งรายคือนิชชิน ซึ่งส่งข้อมูลมาครบ แต่อยู่ระหว่างการพิจารณา โดยยึด 3 เสาหลัก 1. ต้นทุนวัตถุดิบ 2. ต้นทุนค่าพลังงาน 3. ต้นทุนค่าแรง ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ